สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้านี่กันครับ ตัวนี้ก็คือเจ้าอะไรอะกระทิงเหรอหรือวัว วัวโอ้ยแต่ไม่ได้สีนี้ ได้อีกสีหนึ่ง แต่รูปร่างเหมือนกันแต่คนละสี เอ้า ฐานหล่นนะครับใส่ฐานแป๊บนึงไปว้าว ว้าว
Cow.
ว้าว นะฮะ นี่ Dinosaur Tyrannosaurus
Okay.
นี่จักรยานเนี้ยเฟี้ยวขอบอกเลย ใครไม่เคยเห็นจะต้องงง ว้าว
Elephant.
Okay.
โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย